มา
เฮ้ย ไปนะ
ไปอ่ะ
มาพี่นุ้ยกับเรื่องที่เขาแบบโหเราได้
กำลัง
กำลังพูดถึง
กำลังเป็นประเด็น
อ่าเป็นประเด็นในโซเชียล
ใช่
ใช่
เกี่ยวกับพี่แอนได้สัมผัสหน้าเราอย่างรุนแรง
จริงๆขอบคุณขอบคุณก่อนคนที่ส่งข้อความมาเป็นห่วงเราอะต้องขอบคุณเขาก่อนนะที่แบบเป็นห่วงเรา
เออ ค่ะ
แต่เรื่องที่จะอธิบายคือมันมันไม่ได้มีอะไรนุ้ยกับพี่แอนอะ คือเรื่องมันจบบนเวทีเลยแล้วก็มันเหมือนเป็นแบบ
อืม
moment ที่เรารู้อยู่แล้วว่า พี่แอนอะเขาปูเรื่องมาแล้วว่าเขาจะเล่นกับเราแบบไหนใช่ไหมฮะแล้วก็เราคิดในหัวอยู่แล้วว่า
เออ
มันต้องมีช็อตที่ต้องปึ๊บแน่ๆอันนี้คือคิดในหัวแล้ว
ต้องมี เออ อ่า
มันก็เลยไม่ได้ตกใจมาก มันก็เลยต้องอ่ะก็ต้องเล่นรับ act แล้วก็ต้องไปต่อ อันนี้คือคือเรื่องเหตุการณ์บนเวที
อ่า
แต่ถ้าสมมติว่าพุ่งเข้ามาแล้วตบเลยอย่างเงี้ย อันนี้ค่อยว่ากันแต่ว่าแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็คือไม่มีอะไรเลย
โอ้ เอามันมีการเอ่อเตรียมนัดแนะกันหรือเปล่าว่าจะเกิดซีนนี้ขึ้นหรือว่าเราเป็นการที่แบบว่า
เตรียมกันก่อน อ่าดู
ตามน้ำไป
ดูรู้
ไม่ได้มีเตรียมนัดแนะแต่ในสคริปต์เนี่ยมันจะพูดถึงแบบว่าพี่แอนน่ะเขาเขาเล่นจริง
เออ ซีนนี้ อืม
อ่า
เขาชอบเขาเป็นแบบ เล่นจริงอยู่แล้วอะ
เล่นจริงอยู่แล้ว
แล้ว
พระเอกหลายๆคนก็จะโดนเขาอะไรแบบเนี้ย
อ่ะ
อ่า
เราก็ขยี้ตรงนี้เข้าไปถึงปุ๊บแล้วพี่แอนพยายามอธิบายว่าเฮ้ยก็คือถ้าตบแบบปลอมๆอ่ะมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะมันจะมันจะเป็นแบบนี้นะ
อ่า
เข้าใจไหมแต่ถ้าตบจริงอ่ะมันจะเป็นแบบนี้มันจะ
เออ
action มันจะคนละแบบกัน
อืม
ก็คือเราอ่ะ สดๆตรงนั้นแต่เราอ่ะรู้ว่าเขาปูมาเพื่อจะเล่นทางนี้อะไร
คือเราเดาคาดคะเนไว้แล้วว่ามันอาจจะมีอะไรแบบนี้ขึ้น
ใช่ใช่
อย่างที่สองคือเจ็บไหม
เจ็บไหม ก็แดง
<laughs> มันดังมาก
มันดัง
มันดัง
มันดังซิม
เออ
ดังแปะ
อ่า
เออแปะ
อ่าแปะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ไม่ใช่ซิม ไม่เอาเรื่องตลกอันนี้ตัดทิ้ง
เออเออ
ก็คือมันก็ดังอ่ะ แล้วมันก็เพิ่งไปดูคลิปก็คือหน้าสั่นเลยอ่ะเออ
อืม อืมอืมอืม
ก็คือท้าทายคอลลาเจนเรามากเลยตอนนั้น ก็คือมันมันก็เจ็บอ่ะมันก็มันก็อ่ารู้แล้วว่าเขาจะตีมาทางนี้
อืม
แต่มันก็ปึ๊บนิดนึง เราก็ต้องอ่าเจ็บแต่ก็ต้องไปต่อ
เออ
อ่าอ่าหลัง
อืม
วินาทีที่โดนแปะเนี่ย
แปะ
ยังไงในหัว
แปะปุ๊บก็คือ กรี๊ดก่อน
<laughs> กรี๊ดหนึ่ง
กรี๊ดปุ๊บหัวเราะต่อ
เออ เออ
อ่า
หาสมองต้องไปต่อแล้วว่าเดี๋ยวต่อไปคืออะไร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 
เออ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 
แต่พี่แต่พี่แอนกับนุ้ยอ่ะจริงๆแล้วอ่ะพี่แอนกับนุ้ยรู้จักกันมานาน
อ่าอย่าง
ใช่
มาก แล้วก็พี่แอนก็คือเป็นคนที่ให้โอกาสนุ้ยทำรายการของพี่แอน
อ่า
ใช่ไหมฮะ แล้วก็วันปีใหม่อะไรก็มีของขวัญมาให้เราวันเกิดเราพี่แอนก็โทรศัพท์มา happy birthday อวยพรอะไรอย่างเงี้ยคือนุ้ยกับพี่แอนอ่ะค่อนข้างที่จะรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็เวลาเจอพี่แอนทุกครั้งอ่ะพี่แอนเขาจะแบบว่าชอบแซวเราเขาจะแซวแซวเรานู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยเอออยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นเรื่องปกติสำหรับนุ้ยกับพี่แอน
เออกังวล แต่กังวลไม่พอชาวเน็ตมาแบบเป็นห่วงมาก
อ่ามามามาโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่วงเราแทนเราอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ ขอบคุณชาวเน็ตที่แบบว่ามาเป็นห่วงเราขอบคุณมากเลย
อืม
แล้วก็เคารพในความคิดเห็นทุก ๆ ความคิดเห็นเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า ยังไม่ได้บอกเนาะอย่างที่อย่างที่เห็นในคลิปไปอะว่าคลิปที่นุ้ยตัดมามันเป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าอยู่ในงานนั้นอะมันเป็นอะไรที่มันร้อยเรียงกันขึ้นมา
ใช่อย่างนี้
อ่า
เกิดขึ้นแบบนั้น จริง ๆ แล้วขอบคุณชาวเน็ตที่ที่แล้วก็เคารพความคิดเห็นของทุกๆคน มันทำให้เราเห็นว่าในยุคนี้มันคือความเท่าเทียม สิทธิมนุษยชนทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกัน ไม่ใช่ว่า คุณจะเป็นใครแล้วคุณจะมาทำกับใครได้ คุณจะเป็นใครแล้วคุณจะมาลงกับใครได้ มันทำให้เราเห็นถึงมุมมองความคิดตรงนี้ แต่สิ่งที่อยากจะพูดคือมันไม่ได้มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
กับพี่แอนได้คุยกันไหมหลัง
มันไม่ได้มีอะไรเลย
เออได้
จากนั้นน่ะ
ใช่เพราะมันเป็นประเด็น
หลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
พอเป็นเป็น
คุยกับพี่แอน
จริงๆพี่แอนยังไม่ได้คุยอะไรกับเรานะ แต่ว่านุ้ยมองว่าพี่แอนน่าจะเคลียร์กับนุ้ยบนเวทีไปแล้วเรียบร้อย
อ่า อ่า
คือเหมือนพอเขาเห็นเริ่มแบบเริ่มแดงเริ่มอะไรแล้วเขาก็จะแบบโอ๊ยพี่ขอโทษนะนุ้ยอะไรเงี้ย มันเคลียร์มันจบมันจบไปอ่ะ แต่เขาก็ยังมีแบบว่ามีมาคอมเมนต์แบบว่าพี่ขอโทษนะ เรื่องเมื่อวานพี่จำไม่ได้จริงๆเขายังแซวเราอยู่
อ่า
เราก็เลยแซวเขากลับเล่นเนี่ยเขากลับว่า
อ่า
อ่า
ตอนแรกนุ้ยก็จำได้ แต่พอโดนปุ๊บนุ้ยก็เริ่มจำอะไรไม่ได้แล้ว
อ่า
เออ
เออก็เลยแซวกันไปแซวกันมา
ยืนยันว่าเราไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรเลยตรงวินาทีนั้น
ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธฮะ
ใจฉันตอนนี้ก็คือ go
ไม่มีอะไร
go with the
อ่าไม่มี
เลย
flow ไม่มี
เลย
ไม่ได้โกรธอะไรเลย
อะไรเลย
แต่เข้าใจ มุมมองความคิดของทุกๆคนทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเข้าใจหมดเลย
ฝากถึงชาวเน็ตที่แบบอาจจะเป็นกังวลแทนเรา
อ่าอาจจะ
สำหรับใครที่เป็นกังวลแทนก็คือจริง
มากเกินไป
ๆ แล้วขอบคุณที่มามาเป็นเป็นห่วงเรา แล้วก็เหมือนอย่างที่บอกว่าเคารพ แล้วก็เข้าใจทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามานะฮะก็มันทำให้เราเห็นในมุมมองต่างๆ ว่ายุคสมัยนี้มันเป็นยังไง มุมมองของคนเป็นยังไง เรื่องของความรุนแรงก็ตาม หรือเรื่องของความเสมอภาคกันก็ตามอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็มันก็ขอบคุณทุกความคิดเห็นจริงๆฮะ
แต่ก็สบายใจนะคะทุกคน
แต่อยากให้ทุกคน
สบายใจ
สบายใจนะครับว่าไม่มีอะไรจริงๆฮะ
โอเคครับพี่หนุ่ย
โอเคค่ะนุ้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยค่ะจบสวยค่ะ
จบสวย